สวัสดีครับ วันนี้ห่างหายกันไปนานกับรายการ 5 เคล็ดลับ คราวนี้พี่จะมาพูดสิ่งที่สำคัญที่น้องหลายๆคนกำลังจะต้องเตรียมตัวในการเข้าสอบ PAT 4ใน part ของการเขียน PERSPECTIVE หรือการเขียนทัศนียภาพ การเขียนทัศนียภาพคือ part ใหญ่ๆ part หนึ่ง60 คะแนนของการทำข้อสอบ PAT 4ความถนัดทางสถาปัตยกรรมศาสตร์จากส่วนกลางเนาะเรามาดูกันว่า 5 เงื่อนไขที่เราควรต้องมี คือหลายๆคนเขียนตีบไปอ่ะเราไม่รู้ว่าเขียนตีบยังไงให้ประสบความสำเร็จเขียนตีบยังไงให้ได้คะแนนที่เยอะเรามาดูกันว่า 5 เงื่อนไขของการตรวจข้อสอบของ PAT 4เนี่ยที่เขาต้องการให้มีเนี่ยเป็นยังไง รู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง เราจะได้รู้ว่ากรรมการคนที่ตรวจข้อสอบเงื่อนไขของข้อสอบเนี่ยเขาต้องการอะไรจากเรา เราจะได้เขียนให้ตรงเพื่อให้ได้คะแนนที่ดีที่สุด เงื่อนไขข้อที่ 1 มันคือความถูกต้องและความเข้าใจในการเขียน PERSPECTIVE ความถูกต้องเนี่ยก็คือมันเหมือนกับเราเข้าใจไหมว่าเส้นระดับสายตาว่าเส้น GL ground line หรือบางคนจะเรียกเป็น HL ก็คือ horizontal line เนี่ยเป็นยังไง มีเส้นระดับสายตาที่ชัดเจน 2 ก็คือเราเข้าใจในระบบของจุด VP หรือ vantage point เนี่ยใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้แล้วตอบไหม แล้วองค์ประกอบที่เกิดขึ้นในภาพเนี่ยภาพของเราอาจจะเป็นภาพ perspective 1 จุด 2 จุด 3 จุด หรือว่าจะเป็นบิดจุดเยอะๆ ซึ่งองค์ประกอบในภาพภาพหนึ่งอาจจะมีเกินกว่า 10 จุดก็ได้ อันนี้ไม่เป็นปัญหาเนาะเขียนเก่งมีการบิดจุด บิดจุดนี่ต้องระวังนะ ทุกๆการเขียน object ของมันอะเข้าใจได้ว่าเราเขียนเป็นแล้วเราเข้าใจได้ว่ามันมีจุด VP ของมันยึด Object ยังไง เนี่ยคือความเข้าใจแล้วก็ถูกต้องตามหลักการทุกอย่าง กรรมการเขาจะเช็คอย่างแรกเลยคือ เราเขียนถูกต้องคนที่เขียนมีความรู้และความเข้าใจ เกี่ยวกับเรื่องเราจะเขียนในมุมมองด้านบน ตรงกลาง normal view หรือว่าเราจะเขียนมุมมองจากทางด้านล่าง ant view อย่างเงี้ยเราเข้าใจบริบทของมัน แล้วก็เขียนออกมาได้ถูกต้อง มีเส้นที่ลากออกมาแล้วโยงออกมาได้เป๊ะ พี่คิดว่าอันเนี้ยคือ 1 คือความถูกต้องและความเข้าใจในการเขียน perspective เคล็ดลับข้อที่ 2 ในการเขียนเนี่ยก็คือ dimension ก็คือมิติของภาพมิติในที่นี้เนี่ยการเขียนทัศนียภาพหรือ perspective ให้เกิดมิติ คือกรรมการเขาจะดูในเรื่องของมิติ มิติก็คือ foreground middle ground แล้วก็ background เรามาเข้าใจก่อนว่าตัว foreground คืออะไร ตัว foreground ก็คือสิ่งที่อยู่ด้านหน้าของภาพ middle ground ก็คือสิ่งที่อยู่ตรงกลาง ส่วน background ก็คือสิ่งที่อยู่ด้านหลัง อันนี้คือ 3 อัน คราวนี้เรามาอธิบายกันลึกๆ foreground สิ่งที่อยู่ด้านหน้าก็คือสิ่งที่เราจะต้องเห็นรายละเอียด จะต้องเป็นเหมือนกรอบภาพให้เห็นถึงบรรยากาศ เพราะการที่วัตถุอยู่ใกล้มากๆ เราต้องเขียนรายละเอียดค่อนข้างเยอะ ส่วน middle ground เนี่ยเป็นตัวเล่าเรื่องว่าเราจะเขียนกลางๆ เพื่อเขียนภาพให้มันมีรายละเอียดกลางๆ การเขียนคน การเขียนตัวสถาปัตยกรรม พวกนี้เราก็จะเขียนใน รายละเอียดกลางๆเนาะอาจจะไม่ได้รายละเอียดเยอะเท่ากับตัว foreground คราวนี้มาสู่ background background อาจจะเป็นภาพรวมหรือเซตฉากธีมของมันในฉากหลัง การเซตแสงการเซตอะไรพวกเนี้ยเข้ามาเพื่อดูว่าตอนกลางวันตอนกลางคืน ตอนฝนตก หิมะตก แดดออกหรืออะไรพวกเนี้ยเราจะเซตใน background แล้วก็ส่งต่อมาถึง middle ground กรรมการเขาอยากรู้ว่าเราสามารถเขียนในภาพภาพหนึ่งของการเขียน PERSPECTIVE ที่สมบูรณ์แบบเนี่ยมันจะต้องมี depth เป็น 3 อัน ใครสามารถสร้าง depth ได้มากกว่า 3 สร้างเลย แต่โดยพื้นฐานแล้วจะต้องประกอบด้วย 3 ความลึกที่ชัดเจน แล้วก็มีความสัมพันธ์เข้าถึงกัน นี่คือแบบที่ 2 ที่กรรมการเขาจะดูแล้วก็เช็คเงื่อนไขของเรา แต่เราจะต้องรู้ก่อนว่าตัวเส้นที่ให้น้ำหนักเนี่ยเวลาที่เราเขียน foreground มันอาจจะต้องใช้เส้นที่มีน้ำหนักเข้มนิดนึง เพราะว่าเราอยู่ใกล้เนาะส่วน middle ground เนี่ยเราจะใช้เส้นในระดับกลางหรือธรรมดา ส่วน background เนี่ยเราจะใช้เส้นอ่อนหรือเส้นบาง เพื่อให้เห็นว่าการแบ่งน้ำหนักของเส้นเนี่ยจะทำให้ภาพเกิดมิติที่มันสวยงามมากขึ้น ลองจินตนาการดูครับ ถ้าเราใช้น้ำหนักเส้นที่มันเท่ากันหมด ภาพของเราเนี่ยเวลามองเข้าไปมันอาจจะแบน แต่ถ้าเรามีมิติเรามีน้ำหนักเข้าไปปุ๊บ มันทำให้คนมองแล้วรู้สึกว่ามันเกิด dimension มันเกิดมิติที่มากยิ่งขึ้น ถ้าเรามีส่วนที่ 2 คือการสร้างมิติให้กับภาพเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับการเขียน PERSPECTIVE ครับ เคล็ดลับในการเขียน PERSPECTIVE แบบที่ 3 เป็นความประณีตและความสะอาดเข้าด้วยกันเลยเนาะ ความประณีตเนี่ยก็คือปกติแล้วเนี่ยน้องหลายๆคนการเขียนเส้นเข้าไปในงาน PERSPECTIVE เนี่ยจริงๆ หลายคนเข้าใจผิดคิดว่ามันจะมีคำพูดที่เรียกว่าเส้นถาปัดก็คือหัวหนักท้ายหนักที่เราคุ้นชินเนาะว่าเส้นสถาปัตย์ในการสอบจะต้องเป็นเส้นหัวหนักท้ายหนักเท่านั้น จริง ๆ แล้วไม่ใช่เลยเส้นหัวหนักท้ายหนักอย่างที่พี่เคยอธิบายในคลิปก่อนหน้านี้หลาย ๆ ตอนเนาะว่าเส้นสถาปัตย์มีจริงหรือเปล่าจริงๆ เส้นสถาปัตย์มันเกิดจากเส้นของ drawing ที่เขาใช้เขียนแบบ และพอมันมีจุดตัดที่ชัดเจนเขาก็เลยเปลี่ยนแล้วก็ adapt มาเป็นการเขียนทัศนียภาพขึ้นมา มันก็เลยติดลายเส้นที่มันมีจุดตัด มันมีเส้นที่ชัดเจน และมีเส้นที่เป็นระเบียบไม่ได้ขยี้เนาะตรงนั้นเอามาใช้เนี่ยเป็นประโยชน์มาก แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ต้องซีเรียสขั้นแบบทุกอย่างต้องหัวหนักท้ายหนัก แต่ขอให้เส้นมันเป็นเส้นที่เนียบ แล้วมันเป็นเส้นที่นิ่ง แล้วมันเป็นเส้นที่สะอาดสวย เราอาจจะระบายขยี้เข้าไปก็ได้ แต่ขอให้ขยี้แล้วมันไม่สกปรกซึ่งจริง ๆ แล้วการขยี้เส้นลงไปเราไม่สกปรกเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากถ้าเราระบายลงไป เพราะฉะนั้นกาไฟมันอาจจะติดมือเนาะมันมีวิธีทางแก้ 2 อันก็คือเราอาจจะใช้เป็นปากกาไปเลย แล้วเวลาที่มันเกิดเงาอะไรให้เราเลนเป็นเส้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 นทีๆเข้าหากันทำให้ตัวภาพเนี่ยถ้ายิ่งเป็นเงาก็อาจจะเส้นตั้ง อาจจะมีเส้นนอน อาจจะมีเส้นเฉียง มันคล้ายๆกับการ render การ hatching ที่มันหลากหลาย แล้วมันเกิดความเนี้ยบความเป็นระเบียบของเส้น เรางดการระบายลงไป ถ้าการระบายมันอาจจะทำให้ความเป็นระเบียบหายไปเนาะส่วนการใช้ดินสอบางคนอาจจะใช้หรือบางคนอาจจะ ใช้ปากกาที่เราเขียนเส้นอ่อนก็ได้ตามแต่เนาะในภาพ perspective ภาพหนึ่งมันจะมีเรื่องของ shade กับ shadow ต้องให้ความสำคัญมากๆ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในแสงเงาที่เขาเช็คเหมือนกัน การเขียนเงาลงไปในภาพ แต่กรรมการเขาจะไม่เช็คถึงขั้นว่าต้องเกิดให้มันเป๊ะทุกอย่างไหมไม่ต้องเขาเช็คแค่ภาพรวมความประณีตและความสะอาด และความ make sense ของภาพก็พอแล้ว ถ้าเป็นกลางคืนก็อาจจะเป็นเอาดินสอค่อยขีดท้องฟ้าเข้าไปเป็นเส้นๆ อันนี้ต้องแล้วแต่เวลาเนาะ ถ้าเวลาเราไม่พอก็อาจจะขยี้ตามแต่ อันนี้คือการขีดเป็นเส้น วิธีการลดความสกปรกของงานอีกวิธีหนึ่งอ่ะ บางทีเราอาจจะหากระดาษตัวข้อสอบนี่แหละ เอามาลองมือ ซึ่งเป็นวิธี basic พื้นฐานเลยเนาะ กระดาษคำตอบหรือว่ากระดาษอะไรเอามาลองมือ แต่ต้องดูด้วยนะ กระดาษคำตอบต้องอีกหน้าหนึ่งอ่ะ บางคนเขียนไปแล้วลืมดูอีกด้านหนึ่ง เราเอามาลองเพื่อทำให้งานของเราอ่ะ ถ้าเราจะขยี้เส้นหรือระบายเส้นด้วยดินสอไปทำได้ ถ้าเส้นนั้นมีความประณีตและความคมความสวย พวกนี้เราสามารถระบายได้ มีหลายคนบอกว่าห้ามระบายตัวดินสอ 6B หรือว่าอะไรพวกนี้ในภาพ PERSPECTIVE ต้องเขียนเป็นเส้นเท่านั้นถึงจะได้คะแนนเต็ม จริงๆไม่ใช่ สามารถทำได้เพียงแต่ว่าส่วนใหญ่ไม่แนะนำเพราะว่าการระบายลงไปอย่างที่พี่บอกมันจะทำให้กราไฟต์มันเลอะแล้วงานมันดูดำผิดปกติ แล้วมันอาจจะโดนในเรื่องของความประณีตได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราคิดว่าเราประณีตพอ หรือจริงๆเราเวลาใกล้หมดแล้ว แล้วฉากมันเป็นฉากกลางคืน เพราะฉะนั้นการเขียนเป็นเส้นไม่มีทางทัน เราก็ขยี้พยายามขยี้ให้มันเป็น gradient ก็ได้ขยี้เข้มแล้วค่อยๆจางมาอ่อนก็ได้ อาจจะไม่เข้มทั้งหมดก็ได้เนาะอันนี้ต้องแล้วแต่บริบทของโจทย์อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นข้อ3เนี่ยคือสิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องความสะอาดและความประณีตครับ เคล็ดลับที่4คือเคล็ดลับที่เราสามารถเก็บรายละเอียดของโจทย์ที่บอกให้ทั้งหมด และทำได้ถูกต้องตามที่โจทย์กำหนดให้ น้องๆหลายคนอาจจะงงว่าการเขียนแล้วถูกต้องตามที่โจทย์กำหนดเนี่ยมันคืออะไร มันคือปกติเนี่ยการเขียนทัศนียภาพใน PAT 4เนี่ยเขาจะมีซีนเรื่องราวมีฉากให้ว่าตัวละครเนี่ยไปอยู่ณที่แห่งไหนสถานการณ์ยังไงช่วงเวลาเท่าไหร่ อาจจะเป็นช่วงเวลาในภายในในหัวลำโพง หรือว่าช่วงเวลาภายนอกนะท้องทุ่งนาช่วงเวลาอะไรต่างๆเนาะตรงนี้สำคัญมาก 1 ก็คือเรา set scene ได้ถูกต้องตามที่โจทย์กำหนด 2 ก็คือในเรื่องของรายละเอียด เช่น ในรายละเอียด สมมุติว่าถ้าเราเขียนเมืองแล้วรายละเอียดของ scene นั้นอ่ะเขาจะต้องมีรถมีถนนหนทาง มีผู้ชาย2คนยืนทะเลาะกัน มีตึกแถวเนี่ย3ตึกเรียงกัน เพราะฉะนั้นพวกเนี้ยเหล่านี้มันเป็นรายละเอียดที่เราจะต้องเก็บให้ครบ เวลาอ่านโจทย์ PERSPECTIVE ในการทำข้อสอบ PAT 4 อ่ะพี่แนะนำให้เราวง detail หรือวงรายละเอียดให้ครบให้ได้มากที่สุด เพื่อกันลืม ปกติถ้าเราอ่านไปเรื่อยๆ แล้วเราไม่ได้วงเนี่ยเราจะลืมมัน อ่านปุ๊บวาดไปเรื่อยๆเอ้ยลืม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเขียนตัวไหนให้เราติ๊กถูก พอเราลืมปุ๊บเราเอามาเขียน 1 ก็คือเราได้set scene ที่ถูกต้อง 2 ก็คือเราเก็บรายละเอียดทุกอย่างได้ครบทั้งหมด อันนี้คือเคล็ดลับข้อที่ 4 ที่จะทำให้คะแนนของเราสูงครับ เคล็ดลับข้อที่ 5 พอเราผ่านทุกอย่างมาทั้งหมดแล้วเนี่ย การปิดเกมคือเราเรียก part นี้ว่า part ของคนที่มีความรู้นิดนึง เรื่องการจัดองค์ประกอบ ความสำคัญของการจัดองค์ประกอบหรือ principle of design คือเรามีหลักการจัดองค์ประกอบในภาพเพื่อให้ภาพเกิดความสมบูรณ์ หลักการจัดองค์ประกอบในภาพนี่คืออะไร หลายคนอาจจะเข้าใจว่ามันคือ foreground middle ground background คือไอสิ่งที่เราเขียนมาทั้งหมด ใช่ถูกต้อง แต่ว่าหลักการจัดเนี่ยมันจะมีอย่างหนึ่งก็คือ เขาไม่ได้ดูแค่ว่าเรามี foreground หรือเปล่า บางคนอาจจะมี foreground สองข้าง มี middle ground สองข้าง แล้วก็มี background ที่ขนาดเป๊ะอะไรอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยต้องอาศัยทฤษฎีนิดนึง ปกติแล้วเนี่ยภาพภาพหนึ่งมันจะต้องมีความเป็น unity หรือเปล่า หมายถึงว่าภาพมันมีเอกภาพหรือเปล่า เอกภาพก็คือทุกอย่างในนั้นเนี่ยมันถูก ผสมกลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน บางทีมันอาจจะมีขาวอาจจะมีดำหรืออาจจะมีคนกระโดดโลดเต้นหรืออะไรเนี่ย แต่การจัดองค์ประกอบภาพมันดูเต็มหรือเปล่า มันดูไม่ได้เว้นว่าง มันดูไม่ได้หนักขวาไป ไม่ได้หนักซ้ายไป ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามี foreground อยู่ด้านซ้าย แล้วเรามี foreground อยู่น้ำหนักเราจะเทไปทางด้านซ้ายของภาพแล้ว แต่ถ้าเราสร้าง middle ground ให้มีน้ำหนักเยอะๆเยอะๆสิ่งนี้ก็อาจจะทำให้ภาพของเรามันน่าสนใจยิ่งขึ้น มันมีน้ำหนักอีกข้างหนึ่งมาถ่วง หลายคนบอกว่างั้นเราเอา foreground ด้านขวากับด้านซ้ายมาไว้ใหญ่ๆ 2 อันเป๊ะเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเข้าสู่หลักการออกแบบ balance เวลาเราเขียนทัศนียภาพเนี่ย foreground เนี่ยถ้าเกิดมันอยู่ในภาพเนี่ยมันจะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะ ถ้าเราเอา foreground มาวางปุ๊บทั้งซ้ายและขวาพร้อมกันเนี่ยมันทำให้ภาพ 2 ภาพเนี่ยมันหนักเท่ากัน มันจะกลายเป็นตาชั่งทางการจัดองค์ประกอบเขาเรียกว่า symmetrical balance ก็คือการสมดุลแบบสมมาตรก็คือเท่ากันทั้งคู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดขึ้นกับ perspective ปุ๊บมันจะทำให้ภาพเนี่ยมันนิ่ง แล้วมันน่าเบื่อมันอาจจะไม่ได้น่าสนใจ ต่อให้เราใส่อะไรเข้าไปใน middle ground เนี่ยมันก็จะทำให้ภาพของเราอะยากต่อการเชื่อมต่อองค์ประกอบได้ทั้งหมด แล้วภาพมันจะนิ่งเกินไป มันจะกลายเป็นภาพ portrait เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยต้องเปลี่ยนรูปแบบของมี foreground ด้านใดด้านหนึ่ง แล้ว middle ground อีกด้านใดด้านหนึ่งอ่ะค่อยใช้องค์ประกอบเยอะๆ ในการเล่าเรื่องเพื่อเป็นตัวถ่วงน้ำหนัก แล้วใช้ background เนี่ยเฉลี่ยภาพมันทำให้การจัดองค์ประกอบของภาพเนี่ย work ขึ้นสำหรับพวกนักถ่ายภาพเขาจะเรียนรู้หลักการองค์ประกอบของการออกแบบเยอะประมาณหนึ่งอยู่แล้วเนาะอันเนี้ยคือเนี้ยสำคัญมากการเขียน perspective ที่ดีคือการจัดองค์ประกอบภาพให้เป็น ให้ภาพดูตื่นเต้น ให้ภาพดูน่าสนใจ มี unity เนาะมีสมดุล balance และอีกตัวหนึ่งอะที่อยากให้เข้ามาใน perspective ที่เป็นตัวที่จบแล้วทำให้ภาพของเรามันมีเสน่ห์มากขึ้น พี่ขอเรียกมันว่า emphasis emphasis ก็คือ จุดน่าสนใจของภาพ เวลาเราอ่านโจทย์ตีบเนี่ยเราจะพยายามหาจุดใดจุดหนึ่งเนี่ยที่มันเป็นจุด emphasis สมมติว่าถ้ามันมีเมืองเมืองหนึ่งเราจะต้องหาจุดของโจทย์ว่าตัวละครหลักหรือว่าตัวละครอะไรสักอย่างที่เราจะทำให้โดดเด่น เราอาจจะวางจุดเนี่ยไว้ตรง middle ground ซึ่งแม้ว่ามันจะเล็ก แต่พอมันมี action ท่าทำให้โฟกัสสายตาของเรามองเข้าไป มันจะทำให้น้ำหนักภาพเนี่ยมันสูงมากกว่าตัวของมันปริมาตรของมัน มันทำให้ภาพเนี่ยมันเกิดความสวยงามจาก foreground แล้วยิงเข้าไปสู่ middle ground ที่เป็น emphasis แล้วสร้างองค์ประกอบโดยรอบ background เหล่านี้จะทำให้ภาพสมบูรณ์ 100% ครบตามโจทย์รายละเอียด นี่คือ 5 ข้อของเงื่อนไขในการเขียนทัศนียภาพให้ได้เต็มกับข้อสอบ PAT 4โอเค เดี๋ยวพี่จะสรุปเป็นข้อๆอีกครั้งหนึ่งเนาะ 1. ความถูกต้องและความเข้าใจในการเขียน PERSPECTIVE ว่าจะต้องมีเส้น HL ตรงไหน ต้องมีจุด VP ตรงไหน ต้องมีอะไร 2. เราต้องสร้างมิติความหนักเบาของเส้นให้เกิดขึ้นในภาพ มี foreground ที่อยู่ใกล้สุด มี middle ground ที่กำลังเล่าเรื่อง และมี background ที่บางแต่ว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยรายละเอียดปกคลุมภาพ 3. ภาพของเราที่เขียนเราดูซิว่า 1 คือสะอาด 2 คือลายเส้นของเราเป็นลายเส้นที่เรียบง่ายและคมประณีตไม่ยุ่งเหยิงจนเกินไป 4. คือการเขียนภาพที่มีรายละเอียด และตรงกับบรรยากาศในฉากที่โจทย์กำหนดให้อย่างครบถ้วนและตรงไปตรงมา 5. คือการจัดองค์ประกอบ principle of design โดยหลักการจัดองค์ประกอบแล้วเนี่ยจัดองค์ประกอบตอบโจทย์เพื่อให้เกิด unity balance และ emphasis อันนี้คือ 5 ข้อสำคัญที่เราคำนึงถึงในการเขียน PERSPECTIVE น้องจะได้คะแนนที่สูง น่าจะได้เต็ม 60 คะแนน ขอให้น้องโชคดีในการสอบ PAT 4ใน part ของการเขียนทัศนียภาพครับ